สวัสดีครับหลังจากห่างหายไปนานนะฮะเนื่องจากคอมพังนะฮะ คอมพังแล้ว <coughs> เกมหายฮะตอนนี้ก็กลับมา อีกครั้งนะมาอยู่กับเกม <coughs> ชื่อว่า SPORE นะฮะ เกมนี้เคยเล่นมานานแล้วแหละนะครับแต่ไม่เคยเอามารีวิวนะฮะ นี่ก็เลยเอามา รีวิว ไม่เคยเอามาอัดนะ <coughs> ตอนนี้อยู่ในโหมดปรสิตอยู่นะฮะ อยู่ในขั้นปรสิต ชื่อมัตตี้ทิกกี้มีคำอธิบายด้วย ก็เขียนอะไรไปก็ได้ครับคำสลบคน ก็เขียนอะไรไปก็ได้นะครับ ไป แนะนำนะครับถ้าเกิดคนที่เล่นแรกๆเนี่ยถ้าเกิดจะเอาดาวไหนแนะนำให้เอาดาวที่ อยู่ใกล้ๆใกล้ๆใจกลางกาแล็กซี่ให้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่า เนี่ยตอนยุคอวกาศครับมันต้องไปหามนุษย์ต่างดาวที่ชื่อว่ากรอกนะฮะกรอกกรอก กรอกกรอกกรอก ไปหามนุษย์ต่างดาวที่ชื่อว่ากรอกนะฮะ แต่ ไอ้กอกเนี่ยมันจะอยู่ใจกลางกาแล็กซี่เนี่ย เป็นเหมือนเป็นตัวร้ายด้วย เหมือนเป็นตัวร้ายของ ยุคอวกาศเลยนะครับ มันอยู่ใจกลางกาแล็กซี่ดังนั้นตอนภารกิจเนี่ยมันจะได้ง่ายๆหน่อย เลยแนะนำให้อยู่ใจกลาง ให้หาดาวที่ใกล้ๆใจกลางกาแล็กซี่ให้มากที่สุดนะ ตอนไปมันจะได้ไปง่าย คำแนะนำนะครับตอนนี้แล้วก็อยู่ในปรสิตแล้วก็กินไปกินไปกินไปคุยไปชิมไปคุยไปนะฮะ ยุคปรสิตเนี่ยให้แนะนำให้หาไอ้ก้อนอุกกาบาตให้ครบเลยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดูด ชั่ว ดูดกูตายเลยนี่อ่ะเก็บได้อีกอันนึงนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนามมัน หนามเยอะมึงกูหนามเยอะ ตอนนี้เหลืออีกชิ้นเดียวนะที่ต้องเก็บนะฮะ ถ้าใครหาชิ้นนั้นไม่เจอก็แนะนำให้ ดิ่งนะฮะดิ่ง นี่ฮะ ไม่ใช่ดิ่งข้อสอบนะว้ายเหี้ย เกือบตายนี่เจอแล้วฮะ มันคือสายฟ้า ได้มาแล้ว โอเคครับ ที่สุดภารกิจนะ ได้สายฟ้าแล้วเราก็จะไปแต่งตัวอะไรก็ได้นะ ตอนนี้ตัวผมมีเครื่องมือ เดินก็เร็ว เดินผิดเพื่อน อร่อย ก็เรียกร้องหาครูฮะ คนอะไร ไอ้นี่เสียงอะไรเนี่ย ครับ แล้วก็เอาอันนี้มาใส่ มันคือสายฟ้าชนิดพิเศษนะ วางไว้ตรงไหนดี นี้ใส่อะไรไว้เต็มไปหมดเลย วางไว้ตรงไหนดี เฮ้ยวางตรงไหนดีวะ เอ๊ะตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ ดูรัศมีนะรัศมีจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ โอเค พิษนะพิษก็จะไปด้านหลังนะฮะคงไม่มีใครเอาพิษไปด้านหน้าหรอก แล้วก็ทิ่มทะลุทะลวงอะคืออันนี้นะใครมาโดนตัวมันก็โดน เฮ้ยคงไม่อยากขยายขนาด ขยายขนาดนะครับจะทำให้ รัศมีมันเยอะขึ้นหรือเปล่าวะ มันไม่เยอะขึ้นหรอก ช่างเอาเล็กๆก็แหละโอเคครับ ใส่มั่วไปก่อนนะเพื่อความมีชีวิตรอดนะฮะ แล้วก็ออกจากไข่มานะฮะ ไอ้พวกของอะไรพวกนี้มันกัดตัวใหญ่ได้ดีนะฮะอี ชั่วเนี่ยอย่างหนาแล้วก็ไปทิ่มพวกตัวใหญ่ได้นี่นะนี่นะ นี่คือข้อดีนะ สายฟ้าก็เหมือนกันนะโอ้ยโอ้โอ้อีนี่ โลกนี้มีแต่ตัวใหญ่ไงวะเนี่ย ตามกูให้ทันเถอะมาตัวเท่ากันแล้ว ตัวเท่ากันแล้วมึงเป็นไงล่ะ ตัวเท่ามึงแล้วมา เกม SPORE นี่ก็มีภาคใหม่ฮะชื่อภาค Galactic นะฮะของผมก็เคยมีนะแต่คือตอนนี้มันหายไปแล้วฮะเพื่อนยืมไปแล้วเพื่อนมันก็ขโมยไปเลย อีเพื่อนชั่วนะฮะ Galactic เนี่ยเป็นภาคแบบ ไปเดินบนดาวอะไรพวกนี้ นั่นแหละ คือยุคอวกาศนะครับสามารถไปเดินลงไปเดินบนดาวได้ก็สนุกใช้ได้ฮะ สนุกมากไม่ได้ใช้ได้ สนุก อะไรมึงแดกแม่ง โอ้โหนี่ก็ปากเยอะเกิน ปากมึงก็เอา <laughs> ตายห่าเลย เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย จะแกกมึงแดกมึง ต้องแดกมึงให้ได้ เอาให้มันโดนพิษไปนะฮะแล้วมันก็จะตาย ความเกรียนของพิษนะคือสามารถบวกกับตัวอื่นได้อย่างง่ายดาย รวดแรกฉุนเฉียวนะฮะ ตอนนี้เราก็กระจึงพัฒนาการดูจากแถบใต้นะฮะ กูไม่เรียกคู่ทำไมวะ แทง ตายซะมึง ในยุคอวกาศเนี่ย ใครไปหากุ๊กได้นี่ก็ถือว่าจบแล้วนะครับ ถือว่าจบนะแต่สามารถเล่นได้ต่อนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเล่น ซึ่งผมก็จบมาแล้วแหละ จบมาแล้วหลายรอบ เพราะมันสนุกอ๋อโอเคครับตอนนี้เริ่มมีสมองตอนแรกไม่มีอะไร สมองขึ้น นี่อันกระติดดึก เย้เอ๊เอ๊เอ๊พอถึงนี้ให้กดตรงนี้นะฮะ มันก็จะบอกเราเป็นนิสัยยังไง เราเป็นพวกกินเนื้อนะฮะตอนแรกหน้าตาอย่างนี้ต่อไปหน้าตาอย่างนี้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  อะไรเนี่ย มัดจิกตาย <laughs> พวกกินเนื้อนะฮะ ติ๊กถูกไป ดักกระเด็ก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 กระเด็กแล้วมันก็จะให้เราไปสร้างนะครับ คลิปนี้เสียงเบาไปขออภัยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเร็วๆดิ อุ้ย โหน่ากลัวจัง มันจะให้เรามาสร้างอันนี้นะฮะ เดี๋ยวขายของทุกอย่างทิ้งไว้ก่อน ว่าของมันบกมันดีกว่าเยอะ ขายปากทิ้งไปด้วยโอ้ มีจิ๋วหัว ตอนนี้เราก็แยบแยบ แล้วก็ นี่นะฮะจัดเรียงกระดูกนะฮะ ให้ดูเข้ากัน ยืด โอเคประมาณนี้ เล็กไปป่ะ เล็กเกินไป ชึบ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 โอเคครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอาขามาวาง ได้ขาแล้ว นี่ชุบ ได้ขาเสร็จเราก็ต้องมีตา ตามงเบลน่ารักไม่เอาจะเอาตาดุนะ ไม่เห็นดุเลยตาแอดเบล ตาเหล่เอ้ย นี่ครับ หล่อเลย ปากนะครับ ปากนี้อยู่แล้วครับเพราะเป็นพวกกินเนื้อนะ แบบ อุ้ย ทำผิดโอเค ย่อปากให้เล็กลงหน่อยก็ดีนะครับเพื่อความสวยงาม ขึ้นด้านบนบกเนี่ยอันนี้จะได้พุ่งชนนะครับ พุ่งชน <laughs> ทุเรศ เอาออกมาเอาไว้ตรงเข่านะครับ แล้วก็ย่อส่วนโอเคครับ ทุเรศอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวขึ้นไปบนบกก็ไปเปลี่ยนตัวนะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งอันนี้ก็จะได้อะไรวะกระโดดนะครับ ไม่จำเป็นนะวิ่งเร็วไม่จำเป็นนะ แอบย่องแอบย่องก็ไม่จำเป็นนะครับ ไม่มีอะไรจำเป็นเลย นี่ก็จะได้พ่นพิษนะไม่รู้จะวางไว้ไหนวางไว้ตรงตูดแล้วกัน นี่แหละ เท่ใช่ไหมล่ะ โอ้โหตูดใหญ่ <laughs> อย่างกับผึ้ง โอ้โอ้กลายเป็นตัวแล้วเนี่ย นี่ผึ้งครับ นี่คือผึ้ง นี่คือผึ้งนะครับ หวานเสน่ห์ไม่จำเป็น กัดระดับหนึ่งกัดระดับหนึ่งกัดระดับหนึ่ง เอาวิ่งเร็วไปด้วยก็ได้ กระโดดไปก่อน เย้ เว้ยปรับผิดไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้เราก็ปรับไปอย่างนี้เอ้าทำไมกลายเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ช่างแม่ง อย่างนี้ก็อย่างนี้วะ มามีปีก ทุเรศจิปรับยิ่งทุเรศ นี่มีปีกครับ ทุเรศได้ใจจริงๆนี่แหละสัตว์ประหลาดครับ สัตว์ประหลาดต้องทุเรศนะครับ เคยปรับให้มันสวยไม่ได้ต้องทุเรศนะ นี่เรียบร้อย โอเคปรับสีกันนะครับ สียังไงดี มันกำลังรีโหลดสีอยู่นะสีอันเก่าเป็นอย่างนี้สภาพทุเรศนี้เน่าจังเลยใช่ แล้วต้องปรับนะครับ โอ้อยู่ในน้ำยังสะบัดน้ำออกได้ เฮ้ยสีอะไรดีวะ พยักหน้ากูไม่เอา ก็มาปรับสีตรงนี้สีอะไรก็ได้สีฟ้านี่แหละ สีฟ้าแม่งให้หมดเลย นี่ มันก็จะเป็นสีอะไร สีสวยแล้วนี่อย่างเงี้ยแหละสวย ชื่อเอาอะไรก็ได้เอาเนี่ยบันทิกกี้อ่ะ อันนี้ผมสุ่มชื่อครับไม่ได้ตั้งชื่อเอง มีปัญญาตั้งชื่อ ตุดเบลอ ก็วิวัฒนาการแล้วนะครับ สร้างระบบทางเดินอาหารและผิวหนัง ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ร้องเอ๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ตูดใหญ่ สวัสดีเพื่อน ตูดโคตรใหญ่ อยู่บนนี้ให้แนะนำให้ขุดเจอกระดูกที่ไหนไม่ใช่กระดูกใช่ไหม กระดูกที่นู่น เห็นกระดูกที่ไหนให้รีบขุดนะครับเพราะมันจะได้ชิ้นส่วนครับ นี่ครับชิ้นส่วนอย่างนี้ครับ เนี่ยจะได้ขาอะไรพวกเนี้ยเนี่ย ได้หลายๆอย่างนะครับ สเต็ปโพพิกิกเนี่ยพิกกี้อะไรเนี่ย กินนะแดกแม่งอร่อย ไม่มีอะไรอร่อยกว่านี้แล้ว มีที่สุดเหมือนที่แบบเราไปหา เพื่อนใหม่ก่อนเด็กด็อกเด็กด็อกเด็กนี่เพื่อนใหม่นะฮะ สวัสดีค่ะ หน้าตาเหมือนตัวเหี้ยจริงๆเลยเรื่องนี้ มันเป็นสัตว์กินพืชนะฮะ สัตว์กินเนื้อจะมีนี่ครับจะมีความสามารถพิเศษนะฮะ ตอนถ้าเกิดเล่นตั้งแต่สปีชีส์แรกเลยนะฮะ มีความสามารถพิเศษขึ้นมาเรื่อยพอจบช่วงนี้ไปเนี่ยไอช่วงบนบกไปเนี่ยพอไปช่วงชนเผ่าเนี่ยมันก็จะมี2อัน skill มาให้2อันนะฮะ อันนี้มีให้ skill หนึ่ง โอ้โหลาเลย ถอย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  มึงพุ่งก่อนมึงพุ่งก่อน พุ่งก่อนมึงพุ่งก่อนมึงพุ่งใช่ไหมมึงพุ่งใช่ไหม ฉันจับ เนี่ยชนะแล้ว ฉันอยากทำร้ายเด็ก พอฆ่าเสร็จ ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะแต่นี่ไม่ใช่ปลากินดิ บอกให้มึงกินมึงจะตายอยู่แล้วแดก กินนะชีวิตก็จะเพิ่มนะ แต่สิ่งนี้มันเล่นง่ายฮะนะถ้าเกิดคุณฆ่าจ่าฝูงก็จะได้ของเล่นใหม่นะ เอ้า รู้อ่ะมานี่มาตัวตัวกู มาตัวตัวกูดิไม่กล้าเหรอ มาตัวตัวกูมามา มากูที่ไหนมามา มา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  มามา มามามา มึงตายกูบอกแล้ว มึงแดกทีนี้สำคัญ หนีไปนู่น อิ่มแล้ว แล้วก็พุ่ง แย่ แย่แย่แย่ เมาอะไรเมาอะไรเมาทีเนื้อมึง ทีเนื้อ อร่อย คืออะไรเออประมาณนี้ประมาณนี้ ก็กลับบ้านนะฮะ เราฆ่าคนตายแล้ว เราทำให้พวกนี้มันสูญพันธุ์แล้วนะครับ แล้วก็กลับบ้านนะแล้วก็ไปกดเรียกร้องหาคู่นะ แล้วก็ไปหาคู่นะแล้วก็ไปสร้างสปีชีส์ใหม่นะ ไป เกมวิทยาศาสตร์นะครับ ขายตูดทิ้งนะ อุ้ยขาม้า โหยงี้สิ ขาในตำนาน ตัวเตี้ยไปเดี๋ยวปรับให้ตัวยาวขึ้นนิดหน่อยครับ เอาตากับดีออกด้วย เหมือนเอเลี่ยนแล้ว โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรวะ นี่มันตัวอะไรไม่รู้ฮะ มันตีลังกาแล้วเอามือ เนี่ยชอบขาเนี่ย โอ้ยขาหัวเรา ไอหัวจั่วคาร์ด โอเคครับ แล้วก็ หมุนตรงนี้ให้เล็กหน่อยโอเคครับ perfect เราเอาปากหน่อย ปากนะครับ เดี๋ยวปาก ต้องอย่างนี้ฮะ นี่แหละปากครับ เอาเล็กๆหน่อยก็ได้ โอ้ยเริ่มมั่วแล้วแต่ขายทิ้งทุกอย่างเลย นี่ครับมันไม่ได้มันไม่เหมือนสัตว์ประหลาดครับมันต้องให้หลังงอหน่อยฮะ